สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The GeometerSketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้เราจะใช้เจ้าโปรแกรม GSP ในการแก้ปัญหาหาความยาวคอร์ดของวงกลม ภายใต้เงื่อนไขที่โจทย์กำหนด โดยโจทย์ของเรามีอยู่ว่าแบบนี้นะคะ เรามีวงกลมที่สัมผัสกันสองวงแบบนี้นะคะ วงกลมวงนี้คือวงกลม ซี หนึ่ง มีความยาวรัศมี สี่ เซนติเมตร สัมผัสกับวงกลม ซี สอง มีความยาวรัศมี สิบ เซนติเมตร และเราก็มีวงกลม ซี สาม ที่สัมผัสกับวงกลม ซี หนึ่ง และ ซี สอง โดยเจ้า ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เนี่ยอยู่ภายในวงกลม ซี สาม และเราก็ทำการสร้างคอร์ด เอ บี ขึ้นมา โดยที่คอร์ด เอ บี นี้เป็นเส้นสัมผัสของวงกลม ซี หนึ่ง กับวงกลม ซี สอง สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่าเจ้าคอร์ด เอ บี นี้จะมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ ลองคิดดูสิคะว่าคอร์ด เอ บี จะยาวเท่าไหร่เอ่ย แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยได้จากคลิปนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการสร้างวงกลม ซี หนึ่ง กับ ซี สอง กันก่อน ทีนี้ ซี หนึ่ง เนี่ยมีรัศมียาว สี่ เซนติเมตร ซี สอง รัศมียาว สิบ เซนติเมตร มันค่อนข้างที่จะยาว ดังนั้นเทคนิคในการสร้างรูปในลักษณะแบบนี้ เราก็จะใช้วิธีการย่อรูปลงมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้รูปเนี่ยมันสามารถมองได้ง่ายขึ้น โดยวิธีการย่อเราก็จะต้องกำหนดพารามิเตอร์ขึ้นมาสำหรับการย่อขยายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ไปที่เมนูจำนวนนะคะ แล้วก็ทำการสร้างค่าพารามิเตอร์ที่เราจะทำการย่อขยายนะคะ สมมุติว่าในที่นี้เราจะตั้งค่าพารามิเตอร์ชื่อว่า k และเราจะทำการย่อขยายก็คือลดขนาดลงครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็เปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ตัวนี้นะคะ ค่าพารามิเตอร์ k เนี่ยให้มีค่าเท่ากับสอง เราจะย่อขยายลงนะคะ จากนั้นทำการสร้างฟังก์ชันสำหรับการย่อขยาย ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกฟังก์ชันใหม่ และเราก็สร้างฟังก์ชันอะไรเอ่ย ก็คือ x หารด้วย k เนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นความยาวของรัศมี เพราะนั้นเราต้องทำให้มันมีหน่วย ก็คูณด้วย หนึ่ง เซนติเมตรเข้าไปนะคะ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำการย่อรูปใช่ไหมคะ วงกลม ซี หนึ่ง รัศมี สี่ หน่วยนะคะ เราก็ทำการคำนวณเลยค่ะ คำนวณ f ของ สี่ เห็นไหมคะ รัศมีลดลงครึ่งหนึ่งก็เหลือ สอง เซนติเมตร จากนั้นก็วงกลม ซี สอง ความยาวรัศมีคือ สิบ เห็นไหมคะ ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณ f ของ สิบ ค่ะ นะคะ รัศมีก็จะเหลือแค่ ห้า หน่วย หรือ ห้า เซนติเมตร โอเค ทีนี้เราก็จะมาทำการสร้างวงกลม ซี หนึ่ง ก็ลงจุด หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็คลิกที่ เอฟ สี่ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม นี่เราได้วงกลมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเส้นนิดหนึ่งนะคะ โอเค นี่คือวงกลม ซี หนึ่ง ของเรานะคะ อ่ะ กำกับป้ายไว้นิดหนึ่ง นี่คือ ซี หนึ่ง ทีนี้เราจะทำการสร้างวงกลม ซี สอง ที่สัมผัสกับ ซี หนึ่ง วิธีการทำยังไงคะ เราก็ลงจุดหนึ่งจุดบนวงกลม ซี หนึ่ง แล้วก็ทำการสร้างเส้นตรงผ่านจุดทั้งสองจุดนี้นะคะ ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม ซี หนึ่ง กับจุดที่เราลงไว้นะคะ ก็ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตรง เปลี่ยนเป็นเส้นบางนะคะ จะได้ดูง่ายๆ จากนั้นเราจะทำการสร้างวงกลม ซี สอง ใช่ไหมคะ ที่สัมผัสกับวงกลม ซี หนึ่ง แล้วก็คลิกจุดนี้เลยนะคะ คลิกจุดที่อยู่บนวงกลม ซี หนึ่ง แบบนี้ไปที่ เอฟ สิบ แล้วก็ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมนะคะ วงกลมวงนี้มาตัดกับเส้นตรงที่เราสร้างที่จุดนี้ใช่ไหมคะ เราก็คลิกจุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะคะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลมอีกครั้งหนึ่ง นี่เราได้แล้วค่ะ นี่คือวงกลม ซี สอง ของเรานะคะ เปลี่ยนสีเส้นนิดนึง อ่า นี่วงกลม ซี สอง นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ใช้งาน ก็ทำการซ่อนไปค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้วงกลม ซี หนึ่ง กับวงกลม ซี สอง เราจะมาทำการสร้างวงกลม ซี สาม เห็นไหมคะ รูปมันเริ่มใหญ่ขึ้น เห็นไหมคะ เราอาจจะย่อลงไปอีกก็ได้นะคะ อาจจะให้มันเป็นย่อลงไปสักสามเท่าก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำการสร้างวงกลม ซี สาม โดยวงกลม ซี สาม นั้นจะเป็นวงกลมที่สัมผัสกับ ซี หนึ่ง ซี สอง ก็คืออยู่รอบนอกนี้ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราคลิกที่จุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ จุดตัดของเส้นตรงที่ขอบของวงกลม ซี หนึ่ง นี้กับวงกลม ซี สอง นี้นะคะ จัดการดับเบิลคลิกจุดนี้ แล้วย่อขยายจุดนี้ลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ นะคะ นี่ก็คือจุดศูนย์กลางของวงกลม ซี สาม ค่ะ นี่แล้วก็คลิกนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราได้วงกลม ซี สาม ออกมาแล้ว นี่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการสร้างเส้นสัมผัสวงกลม ซี หนึ่ง กับวงกลม ซี สอง ซึ่งเป็นคอร์ดของวงกลม ซี สาม วิธีการสร้างเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตซ่อนจุดนี้ไปก่อนนะคะ อ่า เราจะมาทำการสร้าง เราก็คลิกที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซี หนึ่ง คลิกเส้นตรงไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉากนะคะ แล้วทำอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิกที่จุดตัดของวงกลม ซี หนึ่ง กับเส้นตั้งฉากที่ได้ แล้วก็คลิกเส้นตั้งฉากไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉากอีกรอบหนึ่ง จากนั้นคลิกที่จุดศูนย์กลางของวงกลม ซี สอง และก็เส้นตรงเส้นนี้ไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉากนะคะ เส้นตั้งฉากนี้จะมาตัดกับวงกลม ซี สอง ที่จุดนี้ แล้วก็ตัดกับเส้นตั้งฉากนี้ที่จุดนี้ ให้ทำการสร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมสองจุดนี้ ก็ไปที่เมนูการสร้างเลือกส่วนของเส้นตรงนะคะ เดี๋ยวทำเส้นหนานิดนึง จากนั้นให้คลิกจุดศูนย์กลางของวงกลม ซี สอง และก็ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม เปลี่ยนเป็นเส้นบางนะคะ โอเค จากนั้นดับเบิลคลิกจุดศูนย์กลางของวงกลม ซี หนึ่ง และย่อขยายจุดศูนย์กลางของวงกลม ซี สอง ลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ไปที่เมนูการแปลงเลือกย่อขยาย แล้วก็ทำการสร้างวงกลมลักษณะนี้นะคะ อืม เห็นไหมคะ วงกลมวงนี้กับวงกลมวงนี้จะตัดกันที่จุดหนึ่งอ่า คลิกจุดตัดเลยค่ะ นี่ได้จุดตัดแล้ว พอได้จุดตัดแบบนี้เสร็จแล้วให้ทำการสร้างรังสีขึ้นไปในลักษณะนี้เลยค่ะ อืม สิ่งที่เรากำลังทำอยู่คืออะไรคะ เรากำลังหาจุดสัมผัสของวงกลมวงนี้ค่ะ นี่เราได้จุดนี้เป็นจุดสัมผัสนะคะ เราคลิกจุดที่รังสีนั้นตัดกับวงกลม ซี สอง นะคะ แล้วก็คลิกรังสีไปที่เมนูการสร้างเลือกเส้นตั้งฉาก นี่เราได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เส้นนี้จะสัมผัสกับวงกลม ซี สอง และก็วงกลม ซี หนึ่ง ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุด A กับจุด B ของเราก็คือจุดนี้กับจุดนี้นั่นเองนะคะ นี่ก็คือจุด A แล้วนี่ก็คือจุด B จากนั้นเดี๋ยวเราทำการซ่อนสิ่งที่เราไม่ต้องการแสดงก่อนนะคะโอเค หลังจากที่เราทำการซ่อนสิ่งต่างๆเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำการสร้างคอร์ด เอ บี นะคะ ก็คลิกส่วนของเส้นตรง สร้างส่วนของเส้นตรงจากจุด A ไปยังจุด B เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนขนาดเส้นนะคะ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ซ่อนเส้นตรงนี้ไปนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการวัดนะคะว่าเจ้าคอร์ด เอ บี นี้ยาวเท่ากับเท่าไหร่ ก็คลิกส่วนของเส้นตรง เอ บี ไปที่เมนูการวัดเลือกความยาว เราก็ได้ความยาวออกมาแล้วค่ะว่าความยาวก็คือ สิบเอ็ดจุดสองแปด แต่ถามว่าใช่ความยาวคำตอบของโจทย์หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่นะคะ เพราะอะไร เพราะเราย่อรูปอยู่นะคะ คำตอบที่แท้จริงเราจะต้องมาเปลี่ยนค่า k ตัวนี้ให้เป็นหนึ่งก่อน อืม เราก็จะได้คำตอบออกมาค่ะว่า คอร์ด เอ บี นั้นมีความยาวเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ พอเราใช้ รัศมีเป็น สี่ เซนติเมตรกับ สิบ เซนติเมตรเนี่ยมันล้นหน้าจอนะคะ เพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะมองรูปภาพได้ทั้งหมด เราก็จะใช้เทคนิคนี้นะคะ ในการที่จะ ย่อขยายรูปให้มันมองได้ชัดๆนะคะ เราอาจจะ ย่อกี่เท่าก็ได้ แล้วแต่เราให้เราเห็นรูปได้ทั้งหมดไม่ล้นหน้าจอนะคะ นี่ก็คือวิธีการหาคำตอบสำหรับปัญหาข้อนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังศึกษาโปรแกรม GSP กันอยู่ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ